อ๋อคนละคน นึกว่าอยู่กับหมอลำ เห็นเขาเป็นทีมงาน ก็แฟนคลับหมอลำ ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าที่เข้ามาเป็นกำลังใจ เจษฎาพงษ์ Channel นี่ชื่อนี้เลยเหรอ หรือน้องกวาง Channel เดี๋ยวจะลองพิมพ์ดูนะ แต่จะเอา บ้านเพื่อนตะวันไปนะ ไม่ได้เอาบ้านนี้ไป เพราะว่าเราจะไม่ได้วิ่งบ้านใหญ่นะ บ้านหลังนี้ไม่ได้ไปที่ไหนนะ จะเอาบ้านรองไปเด้อทุกคน จะเอาบ้านรองไป บ้านเพื่อนตะวันไปเด้อ นะคะ บ้านเดียวกันอ่ะ อีก4 นาทีนะ จบละคุยกันละ กินเยอะแล้ว กินไม่หมดหรอก มันเยอะ อันนี้ก็ไลฟ์สดกิน ลูกลำดวนนะทุกคน กินหมดเยอะเหมือนกัน แต่ว่าเพราะมันเป็นลูกเล็กมันก็เลย จะประมาณนี้นะคะ ขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่มารับชมนะคะ ในช่องของเรานะคะ ฝากเป็นกำลังใจในการรับชมวิดีโอเราด้วยนะคะทุกคน นะคะ ขอบคุณ 102 ท่านด้วยที่ยังชมอยู่นะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องตะวันรัศมีlifestyle ด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ เราก็ ทำคลิป กินดอกลำดวนนะเอ้ยลูกลำดวน ซึ่งเป็นครั้งแรกขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามาก็คอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยนะคะ จะขอขอบพระคุณไปอย่างสูงนะคะ เพื่อนๆสิเข้ามากดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะ พาชมแล้วก็พาทำอะไรใหม่ๆต่อๆไปนะคะเพื่อนเนาะ ไลฟ์นี้ขอ40นาทีนะคะ40นาทีก็จะลงไลฟ์แล้ว ขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านเลย ที่เข้ามา เป็นกำลังใจนะคะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ไม่ต้องเอ่ยนามนะคะ คงไม่ว่ากันนะคะ สรุปแล้วกินลูกลำดวนก็อร่อยนะเพื่อนเนาะ ก็เหมือนลูกบลูเบอรี่แหละบลูเบอรี่แต่ว่าเม็ดเขาเยอะ มันก็เลยทำให้เรา ถ้ามันไม่มีเม็ดนะโอ้สุดยอดนะเพื่อน <laughs> เอาอะไรมาแลกก็ไม่สู้นี้ไม่ได้จริงๆแต่แอดมินว่ามันอร่อยกว่าลูกหว้านะ ตามความคิดของแอดมินนะ แอดมินว่าอร่อยกว่าลูกหว้า กินได้ไม่เป็นไรนะเพื่อนเพราะว่า เขาเก็บกินหลายคนแล้วเนาะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มาเป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง Thank you so much for watching ขอบคุณทุกๆคน ที่มากดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เรานะคะ แอดมินก็จะไม่ลืมพระคุณนะคะต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ